แล้วครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมเราจะตอนนี้กันใน One Punch Man The Strongest วันนี้คุณรู้ไหมว่าผมจะทำอะไร ซึ่งผมจะสุ่มอะตอมิก 36 ใบจะสุ่มอะตอมิกสุ่มครบ 50 ครั้งได้อะตอมิกร่างนี้อยากได้ไอ้ก้อนหินนี่เนี่ย โดยที่แค่ 30 ใบได้ก็ดี ไม่ได้ก็โอเค เขาบอกว่าโอกาสออกไอเทมมี 2%ปกติแล้วกูเห็นออกตัวมากกว่าไอเทมซะอีกส่งมาเลย 10 ใบแรก สีม่วงหรือว่าดวงยังปกติ อันนี้ก็ยังเฉยๆขอสีทองสักตัวเหอะ เพื่อนไปก่อนได้เปรียบม่วง ไอเช็ดเคโอ้โหจีนอสเปลี่ยนไอดีเลยกู 66 ใบ แต่เราก็มาสุ่มกันเลย 60 ใบอะถ้าได้แบบลูกแก้วมันจะดีมากเลย กูไม่มีทางได้รับการันตี เพราะบัตรกูไม่พอ กูก็คิดว่าจะเก็บไว้แล้วคือกูสุ่มล่าสุดตอนคิงเข้าใช่ไหม คือมันมีเวลาให้แค่เดือนเดียว กูเก็บได้แค่ 60 ใบเดียวเฮ้ยยังม่วงไอ้เหี้ยกูต้องการลูกแก้ว ลูกแก้วมาหน่อยน้อง ลูกแก้ว ลูกแก้ว มันไม่มาให้กูยังม่วงไอ้สัตว์40 ใบแล้วนะเฮ้ย ถ้ากูไม่ได้ลูกแก้วของอะตอมิกนี่คือกูเลิกเล่นเลยเกมเฮียนี่กูเติมไปตั้ง50 บาทไอ้สัตว์ได้เป็นหินไอ้สัตว์อีก10 ใบสุดท้ายหมดหวังนะกูไม่ได้ตัวส้มสักตัวไอ้สัตว์ อุ้ย ไอ้เหี้ย เหี้ยเฮ้ยกูบอกว่ากูจะเลิกเล่นมึงให้กูเลยเหรอแคปไว้เลยแคปไว้เลยอยากตะโกนให้ดังๆมากเลยแต่ก็กลัวคนอื่นว่ามึงจะร้องหา60 ใบได้เลยมันเวอร์เกินไปไหมงั้นผมขอสุ่มแบบบัตรม่วงหน่อยก็แล้วกันคือคิดหนักว่าจะเลือกตัวไหนระหว่าง2ตัวนี้คือ ตัวนี้ก็ ช่วยเพื่อนซับ damage ได้ตัวนี้ก็สามารถตายเกิดได้แล้วก็ไล่โจมตีคือ คิดหนักเลยกูตัวไล่โจมตีดีกว่าไปทิ้งสีทองไม่มาไอสัตว์โอกาสได้ตัวทองในอะไรนะตู้ม่วงมันจะเยอะอยู่นะ 3% เลยตู้นี้คือถ้าไม่สุ่มทีละ10 ใบมันก็ไม่ได้ตัวดีจริงๆอะเนาะไอหินแดงเนี่ยมาอัพมันก่อนโอเคจบเหอะไอสัตว์